ฉีกเอาก่อนพี่น้อง เอา บ่สัมพันธ์หยังดอก ห่อกับข้าวเหนียวนี่พี่น้อง 30 กีบห่อข้าวเหนียวได้พี่น้อง ด้านนี้ โอ้ แจ่วขมๆ เลย ครับ สวัสดีครับพี่น้องทุกๆ คนนะครับ พ้อกับผมอิแอบแซบนะครับ มาบรรยากาศสวนบักนาวคือเก่าพี่น้อง บ่ทันได้กลับบ้านต่างจังหวัดอยู่พี่น้อง ยังอยู่กรุงเทพฯ อยู่นะครับ กะอยู่กรุงเทพฯ มันกะสิหาของกินง่ายอยู่พี่น้อง มีพี่น้องขอว่าเครื่องในงัวนะพี่น้อง ผมได้อันนี้มาพี่น้อง ได้เป็น 30 กีบนะครับพี่น้อง พี่น้องขอมาว่าจัดเครื่องในงัวรวมเนี่ย ใส่บ่ได้พี่น้อง นี่ได้นี่ เป็น 30 กีบ ผมมาต้มเปื่อยนะพี่น้อง เพิ่นว่าต้มเปื่อยเครื่องในงัวนะ ผมขอจัดเป็น 30 กีบแทนนะพี่น้องเนี่ย มักยำกรุบๆ 30 กีบได้มาโลหนึ่งพี่น้อง ต้มเปื่อย แล้วก็เนี่ย เอาน้ำซุปมันมาซดนำพี่น้อง ลองคอ นี่ 30 กีบต้มเปื่อยครับ มากินกับตัวนี้พี่น้อง นี่ครับ เอามาจุกับแจ่วขี้เพี้ยเด้อพี่น้องเด้อ แจ่วขี้เพี้ย ผมก็ใส่ดีไปขมๆ นำ เข้มข้นเลยแหละ อันนี้สำหรับจุโดยเฉพาะเลยพี่น้อง ก็มากินกับข้าวเหนียวได้อพี่น้องนะ ข้าวเหนียวบ่แม่นติ๊บนั่นหรอก <laughs> ติ๊บนี้กันแน่นติ๊บคือกัน ได้ผักมาก็เป็นบักแตงนะครับ บักมะระขี้นก บักเขือม่วง ถั่วฝักยาวนะพี่น้อง แล้วก็โหระพา แล้วก็มีผักชี ผักชีกับต้นหอมนี่นะพี่น้อง นี่บักแตงนะพี่น้องเนาะ อ่ะ ซดน้ำลองคอกันพี่น้อง นี่แหละ มันจะได้ลื่นไหล แต่ก่อนที่แซ่บก็จุ 30 กีบนะพี่น้องเนาะ คือเก่าพี่น้อง ขออนุญาตแก้คาวเนี่ย อย่างที่ผมบอกแหละ ผมแก้คาวแล้วกินหยังก็แซ่บ ก็อย่าว่ากันเด้อพี่น้องเด้อ <laughs> ครับ ขอโทษขออภัยสำหรับผู้บ่แก้คาวนำเด้อพี่น้องเด้อ แล้วก็บ่แนะนำให้กับผู้ที่บ่แก้คาวมาแก้คาวเด้อพี่น้องเด้อ มันเป็นความชอบส่วนตัวนะครับ ครับ ขออนุญาตเด้อพี่น้องเด้อ คือ ครับ กะคนที่แซ่บกะฝากพี่น้องกดติดตาม กดไลค์ กดแชร์ ให้กับอิแอบแซบเด้อพี่น้องเด้อ ถ้าเขามารับชมแล้วนะครับ บ่ทันได้กดให้ก็กดให้เพื่อเป็นกำลังใจเด้อพี่น้องเด้อ โอ้ย ซดน้ำอีกก่อน โอ้ นัวเลยพี่น้อง ต้มบ่ฮู้ว่าเปื่อยหรือเปล่า ผมว่าน่าสิพอดีนะ แจ่วนี่เฮ็ดเองพี่น้อง สูตรอิแอบแซบได้คุยกัน โอ้ เอาพริกเม็ดมานำ พริกกระเทียมมาไว้ ยำ ลูกโดด ลูกโดด โอ้ย เปื่อยอยู่พี่น้อง เดี๋ยว ฉีกก็ได้ ฉีกก็ได้ เดี๋ยวฉีกเอาก่อน <coughs> เดี๋ยวค่อยหั่นเอา ฉีกเอาก่อนพี่น้อง เอา บ่ต้องพันหยังดอก ห่อกับข้าวเหนียวนี่พี่น้อง 30 กีบห่อข้าวเหนียวได้พี่น้อง ด้านนี้ อู้ แจ่วขมๆ เลย สุดยอด ห่ออีกรอบนะพี่น้อง ครับ 30 กีบห่อข้าวเหนียวพี่น้อง แจ่วขี้เพี้ย ขมๆ โอ้ นี่แหละพี่น้อง ในหมู่บ้านก็มีของมาขายหลาย หน่อยพร้อม แก่บ่เนาะ เดี๋ยว มึงหน่อยนี่มันแก่บ่ ได้อยู่พี่น้อง มาละ ขมก็ขม ขมกับขมเลยพี่น้อง น่ะ เจ้าถิ่นมา โอ้ ได้มาโลหนึ่งพี่น้อง เอา 30 กีบพันอีกนะ 30 กีบพันข้าวเหนียว โอ้ เข้าท่าเลยพี่น้อง ขมๆ เลยกับแจ่ว มาละ แบบมันแก่พี่น้อง พริก โอ้ แจ่วนัวครับ ผักหลายอย่าง จะกินผักหยังก่อน เอ้า โอ้ พี่น้อง แซ่บคัก กินก่อน มึงลอง ข้าวเหนียวดีกว่าเนาะ ห่อข้าวเหนียว โอ้ แซ่บอยู่เด้อ ห่อข้าวเหนียวเลยพี่น้อง เอ้า คุยเอาว่าคักเนาะ อย่าเพิ่งหยุดเด้อ เอามาต้มเปื่อยแบบนี้ก็แซ่บพี่น้อง คุยแจ่ว แผ่นใหญ่ๆ คุยแจ่ว มึงไปน้อง ม้วนใส่เลย ขมลำๆ โอ้ เนี่ย ถ้าอยู่บ้านนอกครับ อยู่แถวบ้านผมเนี่ย ซื้อเฉพาะตัวนี้โลหนึ่งบ่ได้เลย เพิ่นบ่ขายให้ อยู่กรุงเทพฯ อยู่บ้านนอกเพิ่นว่า เอาแบ่งมาขายให้ผู้อื่นนำ นัวครับ แผ่นใหญ่ๆ พี่น้อง ม้วนใส่เลย โอ้ คุยกับแจมอะ มึงนี่กับเงยหน้ามันอีกแกปะ แกบอกแกกินไปเลยนะพี่น้อง เม็ดมันแกงกับบุคอยแสบพี่น้อง ขมเข้ากันเลยว่ะ ฉีกได้พี่น้อง ฉีกกินแล้วเนาะพี่น้องเนาะจะได้อรรถรสเนาะ ตั้งแต่ผมมากรุงเทพพี่น้อง ฝนตกซุมื้อ ตกแห้งเนี่ย ตกเบาๆแบบ รบกวนให้มันแฉะซื่อเนี่ย โอ้ยอยากไปตกอยู่บ้านเลยพี่น้องเนาะ อยู่บ้านแห้งหมด 2-3 มื้อแล้วหาย อยู่บ้านอ่ะ เพราะว่าดินซุ่มข้าวเหนียว บ่ขังครับ เพราะว่ามันซุ่มจักหน่อยเนี่ยว่าถ้าตกมาอีกมันสิขังกะ หายบัดนี้ฝน สิกินกันพี่น้องเอ้ย แซ่บๆ จริงโลหนึ่งมันแผ่นใหญ่กว่านี้เลยพี่น้อง มันหดเอามาต้มมันหด ก็ถือว่าโชคดีอยู่ บ้านนอกเขายังที่บอกเพื่อน ซื้อเป็นโลงสิเขาบอกขายให้ ถ้าเขามาโลนึง ก็เนื้อ ก็ตับก็สามสิบกลีบเนี่ย ปนกันเนื้อหลายกว่าเนี่ย ให้เขาขาย แต่ถ้าจะบอกว่าซื้อเอาเฉพาะตับโลนึง หรือว่าเอาสามสิบกลีบเฉพาะสามสิบกลีบโลนึงเนี่ย เขาบอกขายให้พี่น้อง เขาว่ามันมีหน่อย แต่ขายไปหมดแล้วเจ้าอื่นเขามาซื้อแล้วบ่ได้อันนี้นำเขาก็บ่เอา ก็ต้องมีขะกันไปนะพี่น้องนะ จะในกรุงเทพได้ ในกรุงเทพนี่ซื้อเนี่ยเฉพาะตัวอีกโลนึงยังไงเลย โอ้ พอมึงเวลา ไปหลายเลยพี่น้อง เอ้า เดี๋ยวคำนี้คำถามกัน เอา ยังเหลือเวลาพี่น้อง พอมึงเวลา ใช้เวลานานอยู่ ครับ กินให้พี่น้องเบิ่งส่ำนี้ก่อนนะ ต้นนี้ไปกินต่อพี่น้องครับ มื้อนี้พาพี่น้องมาแซ่บกับ 30 กีบนะครับ 30 กีบ แต่ผมเอามาต้มนะพี่น้องเนาะ มากินกับคุ้ยแจ่วขมๆ แจ่วขี้เพี้ยเฮ็ดเอง อุ้ย แซ่บขม จุมื้อนี้แซ่บพี่น้อง แซ่บอีกแบบ จุดิบก็แซ่บ จุต้มเปื่อยนี่ก็แซ่บเลย ซดน้ำรองคอนะพี่น้องครับ ก็ขอบคุณพี่น้องที่เกียรติเข้ามารับชมนะครับ ขอบคุณทุกการติดตาม ขอบคุณทุกกำลังใจ แล้วก็ขอบคุณทุกคอมเมนต์นะพี่น้องนะ อย่างเมนูนี้ก็พี่น้องคอมเมนต์มาว่า ให้จัดต้มเครื่องในรวม แต่เครื่องในรวมฮะบ่ได้พี่น้อง ถามไส้เขาก็บ่มี ก็เลยเอาแต่ตัวนี้มาล้วนๆก็แซ่บคือกันพี่น้อง ครับผมคือเก่าก็ฝากพี่น้องนะครับ กดติดตาม กดไลค์ กดแชร์ให้กับอิแอบแซบ บ่ว่าจะเป็นเพจ Facebook หรือว่า YouTube นะครับ ถ้าเข้ามารับชมแล้วบ่ทันได้กดให้ก็กดให้เพื่อเป็นกำลังใจเด้อพี่น้องเด้อ คลิปนี้ก็แค่นี้เนาะครับ ขอบคุณหลายๆครับ สวัสดีครับ